รีวิวห้อง Minion ที่ The Universal Studio Grand Hotel ปักกิ่งค่ะ ที่สำคัญได้สิทธิพิเศษเข้าสวนสนุกก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมงด้วยนะคะ ทันทีที่เข้ามาในห้องนะคะ บอกเลยว่าแพทตื่นเต้นมากๆค่ะ ทุกมุมในห้องนะคะ เต็มไปด้วยความน่ารักของเหล่า Minion ไม่ว่าจะเป็นเตียงหมอนผนังหรือแม้กระทั่งของตกแต่งต่างๆนะคะ ขนมแก้วน้ำชุดคลุมอาบน้ำผ้าเช็ดตัว รวมถึงห้องน้ำค่ะ มี detail เล็กๆ น้อยๆที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าอยู่ในโลกของ Minion จริงๆค่ะสำหรับราคาห้องนะคะอยู่ที่ หมื่น บาทค่ะ สามารถพักได้ สี่ คนไม่รวมอาหารเช้านะคะ เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวมากๆ หรือว่าแฟนคลับ Minion ก็คือเหมาะสุดๆค่ะ วิวจากหน้าต่างนะคะ ทุกคนก็จะมองเห็นสวนสนุก Universal Studio ปักกิ่งได้เลยค่ะ และสิทธิพิเศษอีกอย่างนะคะ ที่เราว่าดีมากๆนะคะ ก็คือการได้เข้าสวนสนุกก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ โดยทางเข้าของสวนสนุกนะคะ จะเป็นโซน private ของโรงแรมโดยเฉพาะเลยไม่ต้องต่อแถวยาวๆเลยค่ะ ส่วนอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ ราคาจะอยู่ที่คนละ สองร้อยเก้าสิบหก หยวนค่ะ ตกเป็นเงินไทยนะคะ ก็ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ อาหารนะคะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ และเขานะคะก็จะมีมาสคอต Minion นะคะ มาต้อนรับเราระหว่างทานข้าวเช้าด้วย คินๆนะคะก็คือ happy สุดๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาประสบการณ์ที่ทั้งสนุกนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆในปักกิ่งนะคะ แพทแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Universal Studio Grand Hotel ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ